ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม
โทษครับขอตั้งแต่ A ดีกว่าเพราะว่าเพลงนี้มันเน้น A ไม่เน้นฮุก
พี่เน้นเอนี่เพลงนี้ยาวไปถึง3 นาทีเลยนะพี่นะ
ก็เอาแค่ฮุกพอแล้วจบแค่ฮุกไม่ต้องร้องฮุก
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไป
เพราะว่าฝุ่น
จะเดี๋ยวนักร้องจะร้อง
เดี๋ยวพี่ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เพลงต่อไปเงียบกริบเลยนะพี่
เขาร้องช่วยก็ดีแล้ว
ไม่ไงก็เพลงนี้อยากร้องอ่ะนักร้องจะร้องอ่ะ
คือจริงๆจริงๆที่ให้ร้องท่อนนี้เพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อ่า
คำว่าฝุ่นมันอยู่ตรงนี้
เป็นฝุ่นแต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเช่นฉัน
คนละ คนละศิลปินแล้วครับอันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆตอนแรกเนี่ยดิวอยากร้องเพลงเพลงหนึ่งมากครับผม
เพลงอะไรพี่
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมดิวถึงอยากร้องเพลงนี้
อือฮึ เพลงอะไร
ที่เราพยายามซ้อมกันอยู่แล้วสุดท้ายเราก็บอกว่ามันสูงไป ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ร้องสิ
พรุ่งนี้จะไปกับเธอ
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่อ่ะ
ตะกี้ไม่ได้ซ้อมเพลงนี้
เอ้ยมันซ้อมเพลงนี้นี่
เราซ้อมเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เออ
อ๋อ
ทำไมดิวอยากร้องเพลงนี้ครับ
ทำไม
ไม่ใช่เพลงแกรนครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วถูกแล้วจ้ะ
งั้นเปิดเป็นแฟนฉันนะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
อ่า
อยากร้องเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบพี่หนุ่มกะลามากเขาเป็นไอด
อ่
ชอบ
อลของผ
า
แบบว่าชู้
มเลย
ชอบแบบไหน
เป็นแบบชู้อย่างนี้ใช่ไหม คลั่งไคล้หรือว่าเป็นไอดอล
อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะพี่
เรากำลังถามอยู่
ไม่คือชอบเขาเป็นไอดอลของผมคือแบบเวลาเสียงเขาแบบเวลามีช่วงออดช่วงอ้อน
ไอดอล ช่วงอ่อน
ชวนออดชวนอ้อน ไม่ใช่พี่
ความจริงเราพูดอะไรมันไม่ต้องเก็บมาเป็นมุกทุกเม็ดได้เปล่าวะ
ก็พยายามให้มันสนุกสนาน
มันพยายามบางทีปล่อยผ่านไปก็สนุกกว่านะพี่นะ
เหตุผลที่เราไม่มีเพลงนี้เนี่ยคือเรามีเพลงนี้แต่ว่าเราไม่มีแบบเวอร์ชันลดคีย์เพราะฉะนั้นเราลดเองเลยร้องเองสดๆเลยเนี่ยอยากร้องนะร้องดิ
ใช่ ไม่ลุงเป็นอะไรในวันนี้
เอ้าก็ให้ร้องไงเราจะได้ร้องด้วย
เป็นดีเจเป็นดีเจ
เป็นดีเจเป็นดีเจ
ดีเจดีเจอ่ะร้องสิ
เนี่ย เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เดี๋ยว
รู้ตัวบ้างไหม
ลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงขอลงมาอีกครึ่งเสียงสิ
นี่ลดแล้ว
เอาลดลงอีกลงมาอีก
ไม่ครึ่งเสียงโด
ลงมาอีกครึ่งเสียงี
ด เธอเธอเป็นเธอเธอเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
จ้า เออ
รู้ตัวบ้างไหม
ที่จริงพี่อันที่จริงครับอันที่จริงที่ไม่ได้ร้องเพลงเนี้ยเพราะว่าคนที่ร้องถึงมีผมคนเดียวครับ แต่พี่ๆเขาร้องไม่ถึงก็เลย
จริงจริงจริง
เออ
อันนี้ต้องขอยอมรับในความสามารถของแคนที่เอามาอวดในตอนนี้ด้วย
คือ จริงๆมันมาอวดวันที่เราป่วยไงอารมณ์เสียมาก
ขอขอบคุณแคนที่เอาความสามารถที่เดียวตัวเองมาอวดวันนี้ด้วย
เอาร้องให้มันจบก่อนร้องให้มันจบก่อนให้มันจบสักท่อนหนึ่งอะ
เนี่ยก็จะร้องจบอยู่แล้วก็ขัด
โอเค
แล้วจะได้ร้องจบเมื่อไหร่
ผมขอโทษพี่อ่ะเชิญครับเชิญครับ
ทำไม
ครับ
ดูดีเธอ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 เป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
เอ้ย รู้ตัวบ้างไหม
อ่ะฮะ
แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
จบแล้ว
ทำไมร้องคนเดียวอ่ะ
เอ้า
เออ
ก็เราอยากร้องไง
ครับ
ก็เราก็ให้ลองในร้องได้เต็มที่เราก็เป็นแบบตึ๊บตึ๊บตับตับให้
จะร้อง
ใช่ไหม
เฮ้ยมีอีกเพลงหนึ่งที่แคนอยากร้อง
อ๋ออยากฟังแคนเพลงอะไรอีก
เอาให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ยเออ
เอาให้ครบเลย
เอาเก็บอยู่ในหัวใจ
แคนอยากร้อง
ทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้ครับ
คือผมเคยดูตอนนั้นครับ The Star 5อืมใช่แล้วแบบว่าโอ้ย เคยดูตอน The Star 5แล้วรู้สึกว่ามีพี่คนหนึ่งเขาร้องเพลงนี้ตอนวีคสองคนสุดท้าย
อ๋
เขาบอ
เออ
อ
กว่าร้องเลยเถอะ
ครับโอเค
สิงโตเหรอ
ไม่โอเคร้องเลยเถอะใช่ไหม
ตะกี้พี่ปอบอกว่าวีคที่แล้วเราร้องแค่ชั่วโมงเดียวเองมันน้อยไปไม่พอเราอุตส่าห์ว่าวีคนี้กะจัด3 ชั่วโมง
อะไรนะอะไรนะพี่ นี่ชั่วโมงครึ่งแล้วโอ้ย
ชั่วโมงครึ่งแล้วเหรอ
ชั่วโมงครึ่งแล้วเฮ้ยเหลืออีกชั่วโมงครึ่งนี่นะ
เอ อ
ใช่ป่ะ
แฟนๆเขามาร้องแต่11 โมง
ใช่
รอเราครึ่งวัน อ่ะร้องเลยร้องเลย
เมื่อกี้เหรอ
เอาเพลงอะไรนะ
อยากร้องเพลงอะไร
เรามี2เพลงที่พ่วงคำคำเดียวกัน
อ๋อ ครับคือคำว่า
คือคำว่าท้าย
เฮ้ยถ้าจะพูดอย่างนี้มาเล่นต่อเพลงเลยดีกว่ามา
ไม่ใช่บั้นท้าย ไม่ใช่บั้นท้ายนะครับหมายถึงท้าย
ไม่จบ
ท้ายคำว่าท้าย
ครับท้ายคือท้ายสุดสุดท้ายเพลงนี้ครับ
สุดท้ายใช่
อืม
สุดท้าย
ท้ายทอย
ไม่ใช่คนสุดท้ายสิ
เอ้ย
เฮ้ย